สื่อของเวียดนามวันนี้ครับต่างพาดหัวข่าวถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติเวียดนามต่อทีมชาติไทย 0-3 ครับทำให้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของพวกเขานั้นลดน้อยลงไปสตาฟโค้ชเวียดนามครับยอมรับว่าทีมชาติไทยนั้นคือทีมอันดับหนึ่งของอาเซียนในเวลานี้ แล้วก็หวังว่าจะพัฒนาทีมชาติเวียดนามให้ใกล้เคียงกับทีมชาติไทยในอนาคตครับ ความพ่ายแพ้ของเวียดนามต่อทีมชาติไทย 0-3 เมื่อวานนี้ครับทำให้การเจอกัน 20 ครั้ง นับตั้งแต่ปี 1995 เวียดนามชนะไทยแค่ 2 ครั้งเสมอ 4 และแพ้ให้กับไทยไปถึง 14 ครั้งเลยทีเดียวครับ การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ 4 กลุ่ม F ที่สนามมีดิงสเตเดียมเมื่อค่ำวานนี้ ทีมชาติไทยในชุดน้ำเงินเอาชนะเวียดนาม 3-0 จากลูกยิงไกลสุดสวยของเกริกฤทธิ์ทวีการ ครึ่งหลังเวียดนามมาสกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับก่อนที่ธีราทรบุญมาทันจะมายิงประตูสุดท้ายลูกที่ 3 ช่วยให้ไทยเอาชนะเวียดนามสวยงาม 3-0
Chiến thuật tôi thấy huấn luyện viên chúng ta là rất tốt, chiến thuật đề ra là cũng rất là tốt, thế nhưng mà.
Tôi cũng buồn cùng đội tuyển và tất cả các fan hâm mộ của đội tuyển Việt Nam. Tỷ số chúng tôi đang thua đội Thái
ส่วนความเห็น ของแฟนบอลเวียดนามครับบางคน
qua là 0-3.
อยากให้กลับไป
Về trận đấu thì tôi nghĩ rằng Việt Nam.
ใช้โค้ช ชาวเวียดนามเหมือนเดิมเพราะมองว่าสามารถสื่อสารและ รู้ความสามารถของนักเตะเวียดนามได้ดีกว่าโค้ชต่างชาติ ก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับทีมชาติไทยครับที่ใช้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในชุดปัจจุบัน และก็บอกด้วยว่าทีมชาติไทยตอนนี้ ซึ่งแฟนบอลเวียดนามส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าทีมชาติไทยเวลานี้คืออันดับหนึ่งของอาเซียนอย่างแท้จริงครับ ส่วนบรรยากาศนอกเหนือจากการแข่งขันของนักฟุตบอลครับแฟนบอลทีมชาติไทยก็มีโอกาสแสดงพลังการเชียร์ไทยที่สนามมีดิงเมื่อวานนี้มีแฟนบอลไทยประมาณ 1,500 คนเดินทางมาที่กรุงฮานอยครับพวกเขาก็เชิญชวนครับ แฟนบอลไทยคนอื่นๆอยากให้มีประสบการณ์การเชียร์บอลไทยต่างแดนแบบพวกเขาครับ
นะครับก็ใครที่มีโอกาสหรือสามารถนะครับก็แนะนำให้ เข้ามาดูนะครับตามมาเชียร์ตามมาส่งกำลังใจให้นักฟุตบอลถึงต่างแดนนะครับก็อย่างวันนี้ครับนับว่าถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทยที่มีแฟนบอลตามมาเชียร์ต่างประเทศได้มากมายขนาดนี้นะครับ นะครับผมครับ
สถานการณ์ในกลุ่ม F ไทยนำเป็นจ่าฝูงแข่ง 4 นัดมี 10 คะแนน อิรักอยู่ที่ 2 3 นัดมี 5 คะแนน ขณะที่เวียดนาม 4 นัดมีอยู่ 4 คะแนน ไต้หวันตอนนี้ยังไม่มีคะแนนครับ โปรแกรม 2 นัดที่เหลือของทีมชาติไทย วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้จะกลับไปเล่นที่บ้านครับ จะพบกับทางด้านของไต้หวัน และนัดสุดท้ายจะพบกับอิรักวันที่ 24 มีนาคมปีหน้า ดูจากสถานการณ์ตรงนี้ครับ โอกาสที่ไทยจะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่ 3 ต้องบอกว่าสดใสเลยจริงๆครับ วุฒิพงษ์แพ่งสุภาถ่ายภาพ ณัฐวัฒน์ อิงควิธาน รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ